มาลองใช้ระบบช่วยถอยจอดของ ZEEKR X กันนะคะทุกคน กดตรงนี้ สามหกศูนย์ จอดรถ นะ แล้วเขาจะขึ้นที่จอดให้เราเลือกช่องนี้แล้วกัน โอเค ตามที่น้องบอกเลยค่ะ แล้วก็กดเริ่มการจอด นี่ ทีนี้เขาจะบอกให้ปล่อยพวงมาลัยและปล่อยแป้นเบรกก็ปล่อยได้เลย ดูซิว่าจะใช้เวลาจอดแค่ไหน เฮ้ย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  คือตั้งลำกะว่าทีเดียวอยู่
เก่งมากอะ
จริง แล้วสังเกตตอนเข้าเกียร์ R คือกระจกมองข้างอ่ะเขาปรับเป็นแบบถอยหลังให้ด้วยนะ พอเข้าเกียร์ D กระจกมองข้างก็จะปรับขึ้น เข้าเกียร์ P ก็ปรับมาเป็นแบบท่าปกติ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ ปึ๊บ เฮ้ยเร็วมาก นี่ เรียบร้อย เข้าเกียร์ P ให้เสร็จเรียบร้อย นี่แล้วก็พวงมาลัยตั้งตรงให้ด้วย